爱你中国
I love China รักจีนจัง
我为你流泪，也为你自豪。我爱你，中国。
สวัสดีพี่น้องชาวรักจีนจังที่คิดถึงทุกท่านแวมหวังว่าทุกคนนั้นจะสบายดีค่ะ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงซัมเมอร์แล้ว ขอทุกคนมีความสุขมากๆและขอพระเจ้าอวยพร เราไปติดตามเรื่องราวของซูเปอร์สตาร์ท่านนี้ค่ะ คุณตี๋ลี่เร่อปา สวยมากๆ เรื่องราวของความสวยนะคะ ไม่ต้องอธิบาย และการปรากฏตัวนะคะ ล่าสุดงานเวยป๋อไนท์สวยมากจริงๆค่ะ คุณเร่อปานะคะ ไปงานไหนเนี่ยจะสังเกตว่าคือมันดีมากจริงๆค่ะ เวลาเห็นเธอออกงานแต่ละงาน ชุดแต่ละชุดเนี่ยจัดเต็มแล้วสวยมากจริงๆ แต่ว่าวันนี้ค่ะเราติดตามเรื่องราวของแฟนคลับของคุณตี๋ลี่เร่อปา ตรงนี้คือพากันรับไม่ได้อย่างแรงนะคะ หลังจากที่มีชายหนุ่มคนหนึ่งตัดต่อภาพตัวเองนั้นจูบกับคุณเร่อปา คือมันเหมือนมากจริงๆค่ะอย่างที่เห็นในภาพ สำหรับคุณตี๋ลี่เร่อปานะคะ ก็เหมือนเทพธิดาจริงๆค่ะสำหรับแฟนๆ เธอก็สร้างชื่อนะคะมาจากซีรีส์ Eternal Love นอกเหนือจากนั้นความนิยมของเธอนั้นพุ่งสูงขึ้นทุกวันทุกวันและล่าสุดนะคะก็มีอินฟลูเอนเซอร์หนุ่มที่แบบโด่งดังจากการตัดต่อภาพต่างๆเนี่ยได้ปล่อยคลิปนะคะจากการตัดต่อวิดีโอโดยใช้ภาพฉากหนึ่งในซีรีส์ก็คือซีรีส์เรื่องดุจดวงดาวเกียรติยศนั่นเอง You Are My Glory สำหรับในซีรีส์เรื่องนี้คุณตี๋ลี่เร่อปานะคะร่วมแสดงคุณหยางหยางแต่ว่าอินฟลูเอนเซอร์ท่านนี้ก็เปลี่ยนภาพนะคะจากคุณหยางหยางเนี่ยเป็นตัวเองที่กำลังแบบมีซีนจูบคุณตี๋ลี่เร่อปาคลิปดังกล่าวที่เราเห็นนะคะเป็นซีนใน You Are My Glory ที่คุณตี๋ลี่เร่อปานั้นจูบคุณหยางหยาง แต่หนุ่มที่ใช้ชื่อในออนไลน์นะคะว่าหงเหลียงเนี่ยได้ตัดต่อนะภาพของตัวเองแทน ก็กลายเป็นไวรัลอย่างรวดเร็ว สำหรับคุณหงเหลียงนะคะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาตัดต่อลักษณะแบบนี้ค่ะ กับนางเอกหลายๆคนด้วยกันจากซีนในหนังหลายๆเรื่องด้วยกันซูเปอร์สตาร์จีนล้วนๆนะคะฝ่ายหญิง ตรงนี้แฟนๆของฝ่ายซูเปอร์สตาร์หญิงหลายๆท่านเนี่ยก็ไม่ค่อยจะพอใจกันมานานแล้ว ล่าสุดก็อย่างที่เราเห็นแล้วค่ะตัดต่อคลิปนะคะกับคุณตี๋ลี่เร่อปา หนุ่มคนนี้ได้โพสต์คลิปวิดีโอนะคะที่ปรากฏรอยฟกช้ำที่ใบหน้าของเขา โดยเขาอ้างบอกว่ามีแฟนๆของคุณตี๋ลี่เร่อปาเนี่ยซึ่งเป็นเด็กอายุประมาณ ยี่สิบ ปี มาที่สตูดิโอของเขาตามสถานที่ที่เขาแท็กแม้ว่าเขาจะไม่ได้ระบุอย่างชัดเจนนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าดูเหมือนว่าเขาจะบอกใบ้ว่าวิดีโอที่ตัดต่อนั้นได้สร้างความเดือดดาลให้กับแฟนคลับของนักแสดงสาว และก็ส่งผลให้เกิดการทำร้ายร่างกาย จากนั้นเขาได้แสดงความคิดเห็นนะคะว่าเขาจะลบวิดีโอและหยุดการอัปเดตชั่วขณะ เนื่องจากว่าเขาได้รับบาดเจ็บ ขณะเดียวกันนะคะก็ไม่ลืมที่จะให้กำลังใจตัวเอง โดยแสดงความคิดเห็นว่าหยุดพักและดีขึ้นในอนาคต ชาวเน็ตส่วนใหญ่ก็รู้สึกว่าทั้งสองฝ่ายนั้นมีความผิดนะคะ บางส่วนก็มองว่าการตัดต่อเนี่ยอาจจะละเมิดลิขสิทธิ์ในการตัดต่อวิดีโอต้นฉบับ ในขณะที่บางส่วนก็มองว่าฝ่ายชายนั้นเป็นแฟนคลับเนี่ยทำเกินไปจริงๆ รวมถึงยังมีคนสงสัยว่าเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นจริงๆ หรือไม่ แค่เป็นการสร้างเรื่อง แล้วก็มองว่าถ้าหากหงเหลียงเนี่ยยังต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจก็ควรไปแจ้งความให้เป็นเรื่องเป็นราวไปเลยดีกว่า แฟนๆนะคะ คนที่คอมเมนต์ก็บอกว่าทำไมไม่ไปแจ้งความถ้าว่าเป็นเรื่องจริง ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมคลิปสั้นๆนี้นะคะแวมก็คิดถึงทุกคนมากๆ ขอให้ทุกคนนั้นดูแลรักษาสุขภาพและขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีค่ะ